อาจารย์ได้มีโอกาสต้อนรับคณะนายทหารผู้ใหญ่ คือท่านผู้บัญชาการทหารเรือ พลเรือเอกสามภพอมรปาน พลเรือเอกชัชวาลอมรปาน อดีตผู้ทรงคุณวุฒิพิเศษ ประจำกองทัพเรือ อดีตผู้ช่วยทูตอิตาลี พลเรือโทมนชัยวิมุกตานนท์ อดีตรองเจ้ากรมอู่ทหารเรือ ที่สถานปฏิบัติธรรมวรเมธที่นี่นะ คือถัดจากห้องนี้ไปก็เป็นห้องรับแขก ทั้งสามท่านได้มาสนทนาธรรมกับอาจารย์ มีอยู่คราวหนึ่ง ท่านถามอาจารย์ว่า คนในโลกนี้มีถึง 5,000 ล้านคน คือในช่วงนั้นนะ ประมาณ 5,000 ล้านคน ดูเป็นจำนวนมากเลย ไม่ทราบว่าจิตวิญญาณนั้นมาจากไหนกัน อาจารย์ก็เลยตอบท่านไปว่า ถ้าเรามีความรู้และมีคู่เทียบแล้ว เราก็จะตอบได้ว่าคนบนโลกนี้ มีจำนวนไม่มากเลย เมื่อได้เทียบกับกลุ่มสัตว์เดรัจฉานทั้งหลาย ที่มีการเกิดการตายในแต่ละวัน ในสถานที่เนื้อที่เดียวกันเป็นจำนวนมาก และจิตวิญญาณที่อยู่ในภพกลางที่รอการเกิดนะ เรียกว่าเป็นภพที่ไม่ใช่สวรรค์ แล้วก็ไม่ใช่นรก ภพกลางนี้ก็มีจิตวิญญาณที่รอการเกิดเป็นจำนวนมาก เรียกว่าหนึ่งครรภ์เนี่ยมารดาที่จะเกิดได้หนึ่งคนเนี่ย แต่ก็มีจิตวิญญาณเป็นจำนวนมากที่รอกันนะ ก็แย่งกันเลยทีเดียว เป็นไปตามบุญตามกรรมของแต่ละคน เมื่อคราวที่อาจารย์ภาวนาจนจิต รวมพับลงสู่สถานะจิตแท้ดั้งเดิม เป็นเอกคตาจิต สภาวะตรงนี้ก็มีกาลเวลาอีกเช่นเดียวกันนะ พอได้คลายตัวออกมารับรู้ที่กายเนื้อ สภาวะคู่เทียบก็เกิดขึ้นได้ทันที ว่ากาลเวลาในโลกมนุษย์นี้ถึงแม้จะ100 ปี แต่ก็เป็นเวลาที่สั้นมาก เปรียบประดุจดัง ฟองอากาศนะที่ตกลงบนผิวน้ำ แล้วก็เกิดเป็นฟองลอยไปประมาณ ครึ่งฝ่ามือ ก็แตก สลายไป หรือเปรียบดัง ข้าวตอกลนไฟ แป๊บเดียวก็แตกนะ ชีวิตของมนุษย์นี้100 ปี เมื่อเราได้มีคู่เทียบกับการบำเพ็ญจิตตภาวนาแล้ว ก็จะเกิดความรู้ขึ้นมาเองเลยว่า100 ปีนี้เป็นจำนวน เวลาเป็นระยะเวลาที่สั้นมากเลยทีเดียว ดังที่ได้เปรียบเทียบมานะ ด้วยเหตุนี้เราจึงควร เร่งรีบสร้างบุญบารมี และ สร้างอุปนิสัยวาสนา ให้เกิดขึ้นที่จิตวิญญาณของเรา เพราะว่าการเวลาในโลกมนุษย์นี้สั้นมาก แป๊บเดียวเดี๋ยวก็แก่แป๊บเดียวก็ตายแล้วนะ เดี๋ยวก็เกิดเดี๋ยวก็ตายการเวลานี้สั้นมากเลยทีเดียว เพราะฉะนั้น จึงควรเร่งความเพียร สร้างบุญบารมี สร้างอุปนิสัยวาสนา ให้เกิดขึ้นที่จิตวิญญาณของเรา อันนี้เป็นความรู้ที่เกิดขึ้น ถ้าเราภาวนาถึงแล้วแม้ว่าเราจะ ภาวนาถึง จิตสงบในช่วง วัยหนุ่มสาวก็ตาม ก็จะเกิดความรู้ ดังที่กล่าวมานี้นี่เอง